ลอย
ทำแล้ว โอ้ยค่อยๆ ป่าดอนสั่งค่อยๆล่ะ
ตั้งใจมาหลุดอีวังมันแห่งหาว
งาม
เรียบร้อยนี่ บ่เอาเขา บ่เชื่อใจในตัวฉันหรือ
ไปใช้เลยนะ
ว้าว
งาม
เรียบร้อย
เชียร์บานมวนลายหน่อยจนลืมลูก เอาข้ามข้ามข้าม
โอ้
เอาแล้วหยาดกันแหละสองคนนะ
หมายกูก็อยากตีมันก็อยากตี
เออ
น่า อะไรก็บ่ได้ของกันหมดผิดกันอีกบ่ได้ ยอม เอาแล้วไอ้หนอจะนะยุ่นนับอีกจัง สุดอีกจ้ะ
โอ้ยงาม
แล้วจ้ามันก็ได้สิเด้อกุมสิบ่า
ซ้อมลูกนักก่อนมือตีสาย
เอาคักบ่ ตะกี้ก็ตีหั่นแหละ เป็นด่านที่บ้านหั่นแหละ แนวอื่นแล้วบ่เล่นเว้าอีหลีเตะบ้านแฮ่งบ่เป็นแท้
เออ
นี่ อิ๊วอารมณ์
บ้าน
<laughs> บ่ทัน สี่ เอาแล้ว บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
เสิร์ฟกินเสิร์ฟกิน
หยาดกัน
มัน บอกสื่อเนี่ยนะโอ้ย
บ่เอาไอ้มอนเล่นบ่ทันที่อ่ะแม่เพิ่นบอกเขาก็บ่ทันติเนาะ ข้อยเห็นเด้อแม่นอีหลี ข้อยเห็นแล้วพวกเจ้าก็คือกันนั่นแหละ ไอ้มอนเราเล่นบ่ทันเราก็คิดบ้านกัน
เกอะเกอะนะ
อันนี้คือกันแล้วเราขี้ขลาดไปบ่ทัน เอาแม่เอาแม่อยู่มันสิทัน
น้ำก็ถือสวยอยู่เนาะพ่อไห้อยู่เนาะ
โอ้จมแล้วคนเฮานี่จมแล้ว
สวยกิฬา ไม่รู้
มันสิเป็นอีหยังสีใดก็ได้ อันเดี๋ยวจะเบิ่งเขา เสื้อพอดีงามเลยสีส้มแดง
อะไรดิไอ้
เดี๋ยวว่าเป็นนักกีฬา
กินเลยนะที่เจ้า เป็นนักกีฬา เป็นอะไร
เสียคอเลย
โอ้สุดยอด
คะแนน 4-0
โอ้ยโก้งเลย
6-2 2 13.